ขนมชิ้นที่ 7 ซันไบต์ sun แปลว่าพระอาทิตย์ bite แปลว่ากัดซันไบต์แปลว่าพระอาทิตย์กัดแห่พี่ล้อเล่นซันไบต์เป็นขนมธัญพืชอบกรอบที่ได้รับความนิยมสุดๆในประเทศไทยลองจินตนาการขนมที่บางกรอบเต็มไปด้วยรสชาติที่อร่อยจนหยุดไม่อยู่นั่นแหละซันไบต์นอกจากรสชาติที่แสนอร่อยแล้วซันไบต์ยังเป็นขนมสำหรับคนรักสุขภาพอีกด้วยเพราะมันทำมาจากข้าวสาลีข้าวเจ้าข้าวโอ๊ตและข้าวโพดใช้วิธีการอบไม่ใช่การทอดทำให้ไขมันของขนมซันไบต์เนี่ยน้อยกว่าขนมอื่นๆรสชาติของซันไบต์ก็มีความหลากหลายทั้งรส original ที่หอมกรุ่นรสบาร์บีคิวที่เข้มข้นหรือรส sour cream หัวหอมที่มีความเปรี้ยวหวานลงตัวนอกจากนั้นซันไบต์ก็ยังมีรสชาติใหม่ๆออกมาให้ได้ลองกันเรื่อยๆอีกด้วยมาที่คำถามยอดฮิตกันดีกว่ากินซันไบต์แล้วผอมไหมครับจากประสบการณ์ของพี่ขอตอบเลยว่าไม่มีทางการกินซันไบต์แค่จะอ้วนน้อยลงเฉยๆแต่ไม่ได้ทำให้ผอมคนเราจะผอมต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารให้มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอดังนั้นไปออกกำลังกายเถอะครับทุกคนพี่ฝากด้วยพี่ขี้เกียจเดี๋ยวพี่จะนอนรอตรงนี้เองไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย